เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิป Summoners War Chronicles นะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe ทุกคนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาทุกคนครับ Summoners War Chronicles สัปดาห์นี้นะครับผมนะก็เป็นสัปดาห์ที่ยังอยู่ในช่วงเทศกาลฉลอง 2 ปีนะ แต่ก็มีอัปเดตอะไรเข้ามานิดหน่อยนะฮะแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะผมนึกว่าตัวใหม่ จะเข้า week นี้ผมสงสัยจะอ่านผิดต้องไปอ่านใหม่แล้ว <laughs> เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ มารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยนะครับตอนนี้นะครับผมนะ artifact ใหม่นะเข้ามาแล้วนะครับ ก็คือน้องผิดอันแบบนี้นะแทน summon artifact นะคือ artifact ของนักธนูเวทนะฮะผมนะมาทั้ง 5 ธาตุเลยนะครับ ก็เป็น artifact ที่เพิ่งเข้ามานะผมนะ เดี๋ยวเรามาดูทั้ง 5 ธาตุไปพร้อมกันเลยนะครับทุกคนนะ แล้วเราก็จะ summon สัก 300 อันนะ เพราะว่ามีกิจกรรมที่มันเพิ่มมาพร้อมกับเวลาเปิดตัว artifact ใหม่นะ summon artifact สีเงินแบบจัดเต็มนะครับผมนะยังไงเราก็จะมา summon กันน่าจะ 300 อันนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอะไรน่าสนใจแบบไหนบ้างนะครับมาดูกันก่อนเลยนะครับมาขออนุญาตคุยที่เลเวลสูงสุดเลยแล้วกันที่เลเวล15 เลยแล้วกันนะครับผมนะก็มาตรงนี้เราก็จะสามารถเช็คได้นะฮะขอดูเลเวลแรกกับเลเวล15 แล้วกันเนาะเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่าหลังจากประมาณเลเวล9มั้งครับมันจะมีปลดล็อกความสามารถพิเศษนะฮะ ใช่ไหม9ป่ะ ใช่ครับ9มันถึงจะปลดอีกอันนึงเห็นไหมถ้า8จะยังไม่มีนะฮะนั้นเราจะคุยที่เลเวล0กับเลเวล15นะครับ2อันเนาะนะครับอันแรกนะครับของธาตุไฟนะเมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตีระยะประชิดจะผลักศัตรูในขอบเขตรอบๆออกไป cooldown 13 วินะฮะเมื่อใช้ double shot มีโอกาส 50% ที่จะลด cooldown ของ skill ตนเอง 15% นะฮะก็จะยิงได้ไวขึ้นนะเลเวล15นะครับผมอันแรกก็ cooldown 8 วินะฮะแล้วก็เมื่อใช้ double shot นะมีโอกาส 50% จะลด cooldown ตนลง 30% นะ แล้วก็ถ้าใช้ Accurate Shot นะ จะเพิ่ม Attack 1 ระดับให้ตนเองนาน 14 วิ แต่ละฮิตจะไล่เผาไหม้ระดับ 2 ใส่ศัตรู 14 วิ นี่ตัวดีมากเลยไม่ได้เป็นตัวแบบ PVP จริงจังแบบจ๋าๆแบบหลายๆ artifact ที่ผ่านมานะดูดี นี่เล่นเหมือนจะเล่นได้เลยนะครับ ไฟน่าสนใจมากนะครับ ต่อไปธาตุน้ำนะฮะ โจมตีปกติหรือใช้ double shot หากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์ลดพลังอยู่จะแรงขึ้นอีก 20% โหนี่ดีมากนะครับอันนี้ดีมากเหมือนจะต้องเอาธาตุน้ำก่อนเลย <laughs> โจมตีปกติได้ด้วยตีแรงขึ้น 20% นะเว้ยโอ้ไอ้ลด buff นี่ลดกันประจำอยู่แล้วอะทุกคนบอกว่ามันดีมากเลยนะขออนุญาตดูขั้น 15 นี่คือแรงขึ้น 40% เลยอ่ะโอ้ดีมากเลยอะนะฮะเมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตีหมู่จะลด damage ที่ได้รับ 50% ได้มีโอกาส 100% ที่จะปลดเอฟเฟกต์ลดพลังของตน 1 อันนะครับถ้าโดนโจมตีหมู่จะถึกขึ้นนะครับผมแล้วก็ ปลดล็อกเอฟเฟกต์ลดพลังด้วยนะครับของตนเองเนาะนะครับเมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์โต้กลับนะจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นั้นเป็นเอฟเฟกต์บล็อกเสริมพลังเหรอเฮ้ยเอามาแก้พวกโต้กลับได้นะฮะเอาจริงแค่อันแรกตีแรงขึ้นผมก็โอเคแล้วอะมันดูดีมากเลยนะครับธาตุลมนะเมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตีระยะประชิดจะผลักศัตรูออกไป13 วินะ cooldown นะถ้าใช้ double shot นะหากเป้าหมายมีเอฟเฟกต์คืนชีพไม่ได้จะมีโอกาส 50% ที่จะทำ damage แบบตายตัวเพิ่มเท่ากับ 15% ของ Attack ตนน้องน่าจะมีเสกคืนชีพไม่ได้อยู่แล้วปะมันน่าจะเล่นกับตัวเองอะไรเงี้ยนะครับผมอันสุดท้ายนะก็คือ cooldown 8 วิเองนะถ้าโดนโจมตีระยะประชิดนะฮะอันนี้มี 50% เหมือนเดิมเนาะแต่ตีแรงขึ้น 30% เหรอจาก 15 เป็น 30 นะครับ นอกจากนี้นะ เมื่อใช้ double shot นะ แต่ละฮิตมีโอกาส 66% ที่จะปลดภูมิคุ้มกันของเป้าหมาย โอ้ ดูดีนะครับ ดูเป็นสาย PVP มาก ๆ เลยนะตัวนี้นะครับ ส่วนธาตุแสงนะ เราเพิ่งใช้ตั๋วครบรอบ 2 ปีแรกมาเองนะ ผมไม่มีนะ พอดีว่ามันมีแบบแปลงร่างแล้วด้วย ผมก็เลยเลือกตัวนี้นะ ไม่รู้เก่งไม่เก่งแต่ผมต้องการคอลเลกชันแปลงร่างให้ครบ <laughs> ที่เลเวล0นะ เมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตีระยะประชิดจะผลักศัตรูออกไป อ๋อ เหมือนธาตุลมเลยนะฮะ เมื่อโจมตีปกติ 10 ครั้ง หรือใช้ double shot จะฟื้นฟู HP ให้สมาชิกทีมที่มีอัตราส่วน HP ปัจจุบันต่ำที่สุดเท่ากับ 45% ของ Attack ตนโอ้ต้องเล่นสายไหนอะถ้าอย่างนี้ ถ้าผมเล่นสาย Attack Speed ได้ไหมเน้น heal อะ Attack Speed Attack เอาน้องเป็นสาย Support อะไรเงี้ยนะฮะ น่าสนใจอยู่นะ อันนี้ที่ว่า0 heal 45% ของ Attack ตัวเอง เมื่อถูกโจมตีด้วยการโจมตีประชิดผลักเหมือนกันนะอันนี้ 8 วิเท่ากันนะครับ เมื่อโจมตีปกติ 3 ครั้ง เดี๋ยวนะ จาก 10 ครั้งเหลือ 3 ครั้งเหรอ แม่เจ้าโอ้ 90% ของ Attack นี่มันเก่งมากเลยนะโห ถ้าแสงต้องมีแล้วเป้า ถ้าอย่างนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นสาย Attack Speed เลย เป็นเน้น Attack ได้เลย เพราะตีแค่3ครั้งแป๊บเดียวครับทุกคน จริง เป็นออฟรองได้นะครับ ออฟหลักก็เป็นตัว Attack เปอร์เซ็นต์เนี่ย น่าจะดีกว่าถ้าเงี้ยนะครับ เมื่อโจมตีในตอนที่ตนมีภูมิคุ้มกันอยู่ จะเพิ่ม Attack 1 ระดับ แล้วก็ไล่เกาะเท่ากับ 30% ของ HP สูงสุดของตน ให้ตนเองและ summoner ในทีมนาน 14 วิโอ้โหดีมากเลยวะแสงต้องมาก่อนแล้วแสงอะแสงกับน้ำไฟก็เก่ง แต่น้ำน่าจะเก่งกว่า อ่ะไปดูธาตุมืดกันนะฮะ เมื่อตนทำให้ศัตรูติด CC จะเพิ่มระยะเวลาเอฟเฟกเป็น 115%ใช้กับรูสิ้นท่าไม่ได้นะครับ CC นานขึ้น 15%ประมาณนั้นนะครับเลเวล 15 ก็จะกลายเป็น 130%นะฮะและบล็อกการปลดเอฟเฟกต์ลดพลังเพิ่มเติมนาน 4 วินะฮะ จากนั้นจะทำ damage แบบตายตัวเพิ่มเติมที่เท่ากับ 40%ของ Attack ตนนะ ก็ดูดีนะ แต่ต้องทำให้ติด CC มันจะได้พ่วงมา แล้วก็เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีเอฟเฟกต์โต้กลับจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์นั้นเป็นการบล็อกเอฟเฟกต์เสริมพลังนะฮะ ผมจะเอาธาตุแสงก่อนแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ เพราะว่า 300 อันน่ะมันควรจะประมาณ2ตัวประมาณนี้เนาะนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไป summon กันนะครับแต่ก่อนจะไป summon นะเรามาคุยกันถึงเรื่องอื่นๆกันนิดนึงนะนะครับผมนะทุกครั้งที่มี summon artifact มานะมันก็จะมีตู้มาด้วยนะครับตู้ raid นะครับผมนะก็สามารถเลือกได้เลยอยากจะ summon ตัวใดนะฮะเลือกตามที่ชอบได้เลยนะผมมีครบทั้ง3สีแล้วผมก็จะไม่ได้ summon อันนี้นะครับผมผมเน้นมีบอกแล้วเน้นมีไม่เน้นเก่ง <laughs> เน้นมีครบนะเปิดสมุดได้ครบเน้นเท่ว่าโอ้ยเรามีทุกตัวเลยอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้นะครับผมนะส่วนภาพลวงตาเป็นน้องคาวเกอร์ทัดแสงแล้วนะครับตัวเก่งมากๆนะครับยังไงก็ใครที่ยังไม่มีก็มาเล่นกันด้วยนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้เข้าเพิ่มนะเดี๋ยวต้องเข้าให้ครบนะก็ตัวนี้นะครับ dungeon ฝันร้ายของ PD นะครับตอนนี้เมื่อก่อนมันจะรีวันละ2นะรีเป็นวันละ4แล้วนะครับจะได้เล่นกันให้ครบนะครับแล้วก็โอกาสเข้าเพิ่มขึ้นนะครับผมนะมัน max แค่6ใช่ป่ะเป็น max 12แทนนะครับซึ่งตรงนี้มันก็จะได้รางวัลอันนี้ใช่ไหมนะครับฝันร้ายของ PD แล้วเอาไปก้าพักร้อนนะซึ่งผมเคลียร์ไปแล้ว 100% นะครับ มันจะมีรางวัลอันดับด้วยนะครับมันไม่ได้ใช้รางวัลอันดับสะสมป่ะยังไงก็เพิ่มความสะดวกสบายนะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะได้น้อยแล้วเก็บไม่ครบ400ล้านนะก็ยังเล่นได้ไวขึ้นนะตั้งวันละ4รอบนะครับผมยังไงก็สู้ๆนะครับไปเก็บรางวัลสูงสุดกันนะไม่ยากนะนี่เน้นลงทุกวันแค่นั้นก็น่าจะเพียงพอนะครับผมเนาะแล้วก็ที่บอกเมื่อกี้นะครับผม summon artifact สีเงินจัดเต็มนะนี่300ครั้งนะเดี๋ยวเราต้องมานะหอคอยรีแล้วอย่าลืมไปลงกันนะผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับหอคอยเพิ่งรีไปไวๆนี้เลยนะครับผมอย่าลืมไปเล่นกันนะครับอ่ะแล้วก็อันสุดท้ายนะครับกิจกรรมซื้อสะสมกลับมาอีกครั้งนะเปลี่ยนตัวบ้างไหมพี่ <laughs> นกแก้วไฟนานแล้วเปลี่ยนตัวบ้างนะครับนี่นะครับก็มีเวลาอีก9วันนะครับผมนะซื้อทั้งหมด7วันต่อเนื่องนะครับผมก็เนี่ยซื้อมา2วันแล้วเมื่อวานน่าจะลืม <laughs> นะไม่มีเวลาให้ซ่อมอยู่นะครับมีเวลาอยู่นะครับแล้วก็ไปที่ร้านค้าแพ็กเกจดีนะซื้อสะสมนะอย่างที่บอกนะพูดย้ำทุกครั้งแล้วกันนะซื้อสะสมเลือกอันเดียวก็พอนะอันที่เราชอบนะครับวันละ1ครั้งเท่านั้นนะซื้อเกินนี้ก็ไม่นับนะครับผมอ่ะไปเลยเรียบร้อยนะแล้วก็ไปรับรางวัลกันนะครับนี่ก็แค่นี้ง่ายๆนะ อันนี้คือผมก็ว่ามันคุ้มค่านะแล้วแต่คนละกันนะเพราะว่ามันได้มืดแสง10อันนี้สำหรับผมนี่ดีมากนะครับสำหรับคนอื่นอาจจะต้องคิด นู่นนี่นั่นอีกทีก็แล้วแต่ความสะดวกแล้วกันเนาะนะครับอันนี้ก็อยู่ถึงวันที่3เมษายนนะครับเนาะตอนเที่ยงคืนนะ ทุกคนครับมาเรามา summon กัน300ครั้งซึ่งมันจะต้องเป็น400แหละผมว่านะฮะ scroll มืดแสงเรามีอีก200กว่าอันแล้วนะเดี๋ยวครบ300ค่อยว่ากันแล้วกันเนาะรอบนี้300อันแล้วกันโอเคอันนี้เราต้องเอาออกมาสัก400จริงๆมันกดเครื่องคิดเลขทางขวานั้นได้นะขี้เกียจ <laughs> โอเคครับไปเลยนะอันนี้เรามี200กว่าอันแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดหาอัน summon artifact ผมขอเริ่มจากธาตุแสงก่อนผมชอบมากนะเอฟเฟกต์ค่อนข้างดีสำหรับผมนะ อ่ะลุยกันเลยนะครับไป นะขอแบบไวๆจะได้ไปธาตุอื่นนะเน้นมีแต่ว่าธาตุแสงนี้ไม่แน่แล้วมันดูเก่งมากเลยเลเวล15นี่อาจจะต้องเต็มหรือเปล่าวะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันนะธาตุแสงนี่ดูดีจริงๆอ่ะ เป็นแบบว่ามอนโจมตี สาย support ไปในตัวได้ด้วยนะฮะ แล้วก็เป็น support ที่ไม่ได้เสียหายอะไรก็คือเล่นโจมตีเหมือนเดิมอ่ะไม่ต้องแบ่ง stat ไปลงอย่างอื่นอ่ะผมว่ามัน work มากเลยนะ ฮะ ไม่ได้อะไรเลยทุกคน ค่อนข้างจะเกลือมากๆเลยนะครับวันนี้นะเกลือแบบว่าเกลือเกลือเกลือ นะฮะอุ้ยของมาแล้วพูดปุ๊บมาปั๊บอ่ะ มาปั๊บเลยโอ้โห มา ไปกันต่อ ปั๊บ เมื่อกี้มันไม่ใช่อยากได้ตรงปกเลยเพื่อนตรงปก ไม่ตรงปกเลย เฮ้ยมาโอ้โหจะมานี้มันจะ80แล้วปะโอ้โหยังไม่ใช่โอ้5 60เองเหรอนะฮะ น้องฮาร์คธาตุน้ำนะฮะ เราอยากได้ ธาตุแสงกับเพื่อน นูแสง โอ้โหมาแต่4ดาวนะ <laughs> แต่3ทองแล้วนะแต่มาแต่4ดาวเลยครับ นะมันไม่ใช่หรือเปล่ามันต้อง5ดาวเพื่อน5ดาว ปึ๊บ โอ้มาแล้วฮะ ครั้งที่90ใช่ไหม โอ้โหเลเวลมืดไม่มีด้วยมั้งรู้สึกนะฮะ ผมไม่มีนะตัวนี้นะครับธาตุมืดนะ มืดแสงของ ตัวนี้น่าจะยังไม่มีทั้งคู่นะฮะ ครั้งที่100ผ่านไป ผ่ามา4รอบนะแต่ว่า ไม่ตรงปกสักอันนะฮะ โอ้โหล้างตู้เหรอเนี่ยธาตุแสง แสงและน้ำเนาะนะครับผมธาตุอื่นผมไว้ก่อนแล้วกัน ผมชอบธาตุน้ำอ่ะมันดูเล่นง่ายดี <laughs> แค่ยิงธรรมดาก็บวก damage อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะฮะ ดูง่ายดีจังเลย โอเค ปั๊บม่วง ปั๊บ ม่วงอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังเลยวะ เกลือเกินไปแล้วล้างตู้ตั้งแต่ตัวแรกเลย น้องคริส ทำไมใจร้ายจังเลยฮะ โอ้โห ล้างจริงว่ะ170เลย <laughs> อีก3รอบ ถึงไม่ล้างก็ต้องล้างแล้วป้าหมายถึงต้องเอาให้เสร็จแล้วอะยังไงก็ต้องเอาฟรี1อันเพิ่มอะไรเงี้ยครับโอ้แต่มาก่อนก็ได้นะมาก่อนล้างตู้ก็ได้นะเพื่อนนะ เพื่อน 10 โลสุดท้าย10 โลสุดท้าย มา ไม่มาครับผมวันนี้ล้างตู้แบบว่าโอ้โห1อันท้วนนะฮะ โอเคนะครับผมแล้วก็ธาตุน้ำนะครับ ขอดูอีกที ขอดูอีกทีขอดูอีกทีโอเคใช่ธาตุน้ำผมขอธาตุน้ำนะครับไป ถ้าได้ไวเราจะน่าจะไปธาตุอื่นต่อน่าจะเป็น ไฟหรือลมวะลมมัน PVP จ๋าเลยไฟดีกว่านะฮะ ผมไม่ค่อยเล่นคอนเทนต์ PVP เท่าไหร่นะ แต่น่าจะเป็นธาตุไฟนะเน้น PVE ถ้ามาไวต่ำกว่า100ก็อาจจะไปเสี่ยงธาตุไฟต่อนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ให้น้องมาก่อน นะฮะ ให้น้องมาก่อน <laughs> ลางไม่ค่อยดีเลยวันนี้นะดูแบบว่าไม่ค่อย จะดวงดีเท่าไหร่นะ โอ้โห มันปกติมันจะถ้าล้างตู้ไปแล้วอันนึงเนี่ยอีกอันมันจะมาไวมากนะแต่รอบนี้ คือ โอ้โห ราชาเกลือ ลิงแห่งเกลือไม่ได้มาง่ายๆฮะต้องมาเปิดแล้วได้เกลือขนาดนี้ก่อน <laughs> เฮ้ยแต่ว่าผมกับ Summoners War รักกันดีนะนะครับผมนี่แบบว่าเปิดตู้มืดแสงที่ไรนี่คือแบบว่า เกมรักเรามากๆนะ มาแบบว่ามาเยอะนะชอบนะ มา ปั๊บโอ้โหแต่นี้ไป80แล้วปะ70 70รอบที่80แล้วนะฮะ เพื่อนไม่มาเลยเหรอ ยังไม่มีทองสักรอบโอ้โหพูดมาปั๊บ หยุดไหมโอ้โหฮักน้ำขยันมา <laughs> เมื่อกี้ผมบอกไว้อะไรขอที่100โลเราจะไปเปิดตู้อื่นนะฮะ นี่กำลังจะ100แล้วครับผมนี่100แล้วนะฮะ สงสัยจะไม่ได้เปิดแล้วบ้างตู้อื่นอ่ะ <laughs> มันผิดแผนหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าไปลงดัน ปกติผมจะชอบเปิดในดันนะ <laughs> ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มาลุยกันต่อนะฮะธาตุน้ำอีก100โลเลยอ่ะถ้ามันเกินครึ่งอ่ะผมก็อยากจะได้อีกอันเนี่ยถึงแม้ว่าผมจะได้ซ้ำก็ตามอะไรเงี้ยมันก็ยังดีอ่ะ เพราะว่าน้องก็ดูเก่งอยู่เราก็คงต้องปั้น15สำหรับธาตุน้ำแล้วมันจะเอา damage 40% อ่ะนะครับ ผมว่าคุ้มมากนะฮะ แต่ดูทรงแล้วน่าจะได้ตัวเดียว <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะได้แค่1อันท้วนนะแบบการันตีด้วยอะไรอย่างงี้นะครับทรงไม่ดีเลยนะครับทรงแบบโคตรแย่เลยนะครับผมนะ อ่ะ มาก่อนก็ได้นะเพื่อนนะไม่ต้องล้างตู้แบบโชว์2อันหรอกมาได้แล้ว มาได้แล้ว โอ้โหนาโอมิ โอชาลอนก็เล่นตัวใช้ได้เลยนะ artifact ของนางเนี่ยนะครับโอ้ธนูไม่รักผมจริง นูแสงไม่รักผมเลยนูน้ำอีกนะแก๊งธนูไม่รักผมสักตัวเลยอ่ะ โอ้เพื่อน ล้าง2ตู้ต่อกันเลยเหรอเฮ้ยมาแล้วไม่ล้างแล้วมั้ง ปึ๊บ ยูนิคอร์น <laughs> ท่านลม <laughs> ไม่ตรงเลย โคตรแย่ ได้5 ดาวมา เอ้ยต่อเนื่องต่อเนื่องนะฮะต่อเนื่อง มาโอ้โห ลินการไล่ล่าเหมือนกันเลยแต่ว่าคนการไล่ล่า นะฮะ อันนี้ก็การไล่ล่าถูกปะของชารอนนะฮะ คือถ้าเป็นตามคาร์ดมันนะฮะ นักธนูเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับผมอู้ ล้างตู้อีกแล้วอ่ะ ขอโชว์คนดูหน่อยได้ไหมว่าผมไม่ต้องล้าง2ตู้อ่ะเฮ้ย190ก็เอานะถือว่าไม่ล้างโอ้โห ลินดา ลินดา เอาถ้าตอนนี้ได้ก็ถือว่าไม่ล้างตู้ใช่ปะ อุ้ยมาว่ะมาว่ะมาโอ้โหโอเคครับล้างตู้ครับ <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โคตรเกลือ เฮ้ย ใส่แป๊บหนึ่งน่าจะใส่ไม่ได้นะเคลียร์ artifact ก่อนนะฮะเอาน้องออกมาเลยอ่ะโอเคนักนูน้องธาตุน้ำโอ้โหแล้วใส่ของดีอยู่ด้วยช่างมัน ช่างมันเพิ่มพลังได้แค่2ครั้งนะเพราะว่าครั้งที่3ต้องใช้ artifact น้องนะ แล้วก็ธาตุแสง นะครับนี่วันนี้ยังไม่ได้ใส่โอเคเลย นะคริส ไป นะฮะคือ artifact พวกนี้ถ้าใครไม่รีบนะสามารถใช้ตั๋ว artifact ได้นะแต่ว่ามันจะต้องผ่านไปหลายเดือนอยู่อ่ะมันถึงจะมานะครับก็ผมอาจจะต้องรอนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ เปิดเพิ่มแล้วนะเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรรายรอบเราก็มีกด thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดี